ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Eat Fast Play Fast Channel อีกครั้งนะครับ ก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์นะครับว่ารอเอ่อวิดีโอในการ compare นะครับระหว่างเครื่องกรองน้ำของ eheim กับทางโซโบว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ฟาสได้ลองใช้มาเป็นระยะเวลาประมาณสัก สอง เดือนนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูโดยรวมแล้วกันว่าเครื่องกรองน้ำตู้ปลาเนี่ยสำหรับตัวฟาสเนี่ยฟาสชอบอะไรแล้วก็ไม่ชอบอะไรบ้างนะครับ ก็ตอนนี้พอดีเคลียร์ของออกมาข้างๆนี่หมดเลยนะครับ ก็เลยได้โอกาสมาถ่ายคลิปพอดี แล้วก็ในตู้ฟาสนี่ก็มีการแบบรื้อต้นไม้อะไรไปด้วยนะครับ มันก็อาจจะแบบไม่ค่อยดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวถ่ายให้ดูละกัน แล้วก็ตู้ข้างๆนะครับที่เห็นอยู่ก็เอาโซโบมาใช้กับตู้นี้แทน แล้วก็ตั้งเป็นตู้ไม้น้ำอีกตู้หนึ่งตู้ปลาละกัน อย่าเรียกว่าตู้ไม้น้ำเลยอายเขานะครับ เออแล้วก็เพิ่งตั้งได้ประมาณสักสามอาทิตย์ประมาณนั้นนะครับ ก็คือลงต้นไม้ไปไว้ประมาณสักสองอาทิตย์ แล้วก็เพิ่งซื้อปลามาลงประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูก่อนละกันนะครับ ว่าทั้งสองตัวเนี่ยฟ้าต่อยังไงไว้บ้าง อ่าโอเคนะครับสำหรับเจ้า eheim นะครับก็อย่างที่ฟ้าเคยบอกไปเนาะน้ำเนี่ยเข้าทางด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ออกทางด้านออกทางด้านบนนี้นะครับ ซึ่งเจ้าตัว eheim เนี่ยฟ้าก็ใช้เป็นตัวของ inline เอ่อคาร์บอนนะครับใน media ทั้งหมดโอ้นะครับก็ฟ้าใช้เดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ มีใส่เพิ่มขึ้นมาอันหนึงก็คือจะเป็นตัวไบโอซิมนะครับ จะเป็นตัวที่ดูดสีพวกขอนไม้กิ่งไม้อะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวฟ้าหาก่อนนี่อยู่ข้างๆนี้พอดีนะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ ก็มีใส่เพิ่มเข้าไปถุงหนึ่งนะครับสำหรับของ eheim เนาะที่เหลือก็คือใช้วัสดุเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนอะไร เดี๋ยวมาดูข้างๆกันนะครับของโซโบบ้างนะครับ ของโซโบฟาสก็ต่อเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือเออแต่ของโซโบเนี่ยน้ำจะเข้าด้านนี้เนาะแล้วก็ออกด้านนี้นะครับ แต่ว่าก็ต่อกับตัว inline เหมือนกันนะครับ ซี โอ ทู เนาะก็จะได้สวยๆนะครับ แล้วก็ไม่เกะกะตู้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูตู้ปลาสักนิดนึงนะครับว่าทั้งสองตู้เป็นยังไง ไม่แน่ใจว่าแสงมันจะสะท้อนหรือเปล่าเนาะอ่าอันนี้ก็จะเป็นตู้จากเครื่องกรองโซโบนะครับ ต้องบอกว่าตู้นี้มีสิ่งมีชีวิตอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะครับ ก็จะมีปลาเรนโบว์สั้นนะครับอยู่ห้าตัวนะครับเอ่อตู้นี้เป็นตู้ สิบแปด นิ้วนะครับ ก็คือ สี่สิบห้า เซนเนาะแล้วก็มีเจ้าเอ่อ แอล หนึ่งสี่สี่ อยู่สองตัวนะครับ แล้วก็จะมีหอยขาวนิดนึงสำหรับเจ้าโซโบกับตู้ สี่สิบห้า เซนเนี้ยฟาดว่าเออณปัจจุบันนะครับค่อนข้างโอเคเลย ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่เท่าที่ฟาสใช้มาเนี่ย ถ้าเป็นตู้ ยี่สิบสี่ นิ้วเนี่ย ฟาสรู้สึกว่ามันกรองได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปอีกทีละกัน ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นตู้ที่ได้จากเอ่อเครื่องกรองของทาง eheim นะครับก็จะเป็นอันนี้เลย ซึ่งในตู้นี้อาจจะแบบไม่ค่อยชัดมากนะครับ เพราะว่าตรงตามกระจกกระจกตู้เนี่ยนะครับมันมีตะไคร่จุดเขียวๆเนี่ยเกาะอยู่หน่อยนึงนะครับ แต่โดยรวมก็คือน้ำใสแบบใสวิงวิงเลยเหมือนกันนะครับ คุณภาพดี ต่างกันตรงที่ว่าตู้ใหญ่ของฟ้าตู้นี้จะเป็นตู้ ยี่สิบสี่ นิ้ว ซึ่ง มี สิ่งมีชีวิตอยู่ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะครับ ตู้ ยี่สิบสี่ นิ้วนี่ ฟาสว่าน่าจะมีสิ่งมีชีวิตรวมๆแล้วน่าจะเกินเกิน ห้าสิบ ห้าสิบ ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่าฟาสเนี่ยชอบแล้วก็ไม่ชอบอะไร เริ่มจากทาง eheim ก่อนละกัน ก็สำหรับตัว eheim เนี่ย โดยรวมคือทำได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเท่าที่ฟาสดูๆมาเนี่ย คนส่วนใหญ่ที่เขา ชื่นชอบ eheim เนี่ยเขาจะพูดในเรื่องของการที่มันจะ เงียบนะครับ แต่พอฟาสเทียบกับโซโบเทียบกับอย่างอื่นแล้วเนี่ย ฟาสว่าเสียงโซโบก็ไม่ได้ดังเลยนะนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเงียบเนี่ยฟาสว่า กองสมัยใหม่เนี่ยมันทำเสียงได้ค่อนข้างเงียบมากๆแล้วนะครับ เข้าใจว่า eheim เนี่ยมันมีมาเป็น สิบ ปีแล้วนะครับ มันก็เลยแบบ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาก็อาจจะตื่นเต้นกันว่าเฮ้ยทำไมเครื่องมันเงียบขนาดนี้นะครับ แต่ว่าเอ่อปีหลังๆมาเนี่ยฟาสว่าตัวอื่นก็ทำได้เงียบไม่แพ้กันนะครับ ทีนี้ปัญหาของ eheim ก็คือว่าตัว eheim เนี่ยมันจะไม่มีตัวการลักน้ำให้ในตัว เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่า เรา ล้างกองนะครับ คือจริงๆฟาสก็ใส่ double tap ไว้อยู่แล้วเนาะ ถ้าเพื่อนๆเห็นกันข้างหลัง ฟาสก็ใส่ไว้ทั้งสองตัวเลย เพื่อที่ว่ามันจะได้ง่ายในการเอาไปล้างนะครับ แต่ว่าถึงแม้ยังไงก็ตามนะครับ พอเราถอดไปล้างแล้วเนี่ย พอเวลาเรานำเครื่องนำอุปกรณ์ทุกอย่างกลับมาใส่ใหม่เนี่ย เราจะต้องทำการลักน้ำใหม่ ซึ่งเจ้าตัว eheim เนี่ยมันลักน้ำอัตโนมัติไม่ได้ มันต้องใช้ปากดูดเอานะครับ ซึ่งเอ่อแรกๆนะครับที่ฟาสดูดเนี่ยมันก็มีน้ำแบบมีน้ำจากตู้ปลาเข้าไปเหมือนกัน เราก็ เราก็ขยงเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าพูดกันตรงๆนะครับ แต่ว่าหลังๆนี้ก็คือเริ่มรู้เทคนิคมากขึ้น มันก็เลยทำให้มันง่ายขึ้นนะครับ เอ่อที่เหลืออื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับ จุดที่ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ก็จะเป็นเรื่องของการลักน้ำนี่แหละ แต่ว่าโดยรวมเรื่องอื่นๆ คือทำได้แบบดีหมดเลยนะ ทั้งคือฟาสเข้าใจว่าตัวถังกรองมันเนี่ยความจุมันเยอะกว่าทางโซโบด้วยนะครับแล้วเพราะว่าราคามันก็ต่างกันเยอะเนาะพอมันเอ่อพอมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ มันทำให้น้ำที่ฟาสกรองออกมาเนี่ยมันคุณภาพมันค่อนข้างดีแล้วมันก็สะอาดนะครับ ในขณะที่โซโบเนี่ยฟาสใช้มาหลายเดือนเหมือนกันนะกับตู้นี้นะ จากก่อนหน้านี้ก่อนที่ฟาสจะมาใช้ eheim เนี่ยก็ใช้โซโบมานานเหมือนกัน แต่ว่า น้ำก็ไม่ใส คือน้ำมันก็จะแบบก็จะติดขุ่นๆตลอดนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คือทุกอย่างก็ทำเหมือนเดิมนะครับ แต่พอมาใช้ eheim เนี่ย คือ มันใส แบบเห็นได้ชัดเลยนะครับมาพูดถึงเรื่องของความแรงของปั๊มระหว่างโซโบกับ eheim นะครับก็โซโบแรงกว่าแบบชัดเจนโซโบของฟ้าเป็นตัว แปดห้าศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นความแรงของมันก็จะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ ลิตรต่อชั่วโมงนะครับในขณะที่ eheim ของฟ้าเนี่ยเป็นตัว สามห้าศูนย์ หรือว่า สองสองหนึ่งห้า นะครับความแรงของน้ำถ้าฟ้าจำไม่ผิดนี่จะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ อะไรประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับฟ้าจำสเปคแบบเป๊ะๆไม่ได้แล้วเออเคยมีคนพูดนะครับบอกว่าเอ้ย eheim เนี่ยปั๊มมันแรงกว่าเพราะว่ามันเป็นแบบมันคือมันรวม media อะไรไปแล้วนะครับแต่เท่าที่ฟ้าลองดูเนี่ยโซโบน้ำแรงกว่าแบบเห็นได้นะครับเห็นได้แต่ว่าถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับเอ่อถ้า layout เราไม่ได้ขวางทางน้ำมากฟ้าก็คิดว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับเคยเจอปัญหาอยู่ช่วงหนึ่งก็คือพอจัด layout ที่มันสูงมากๆอ่ะแล้วฟ้ารู้สึกว่า flow น้ำมันไม่ค่อยดีเพราะว่าน้ำมันวิ่งไปปะทะกับตัวของ layout เราแล้วมันหมุนไม่ดีนะครับก็เกิดตะไคร่ขนดำอะไรพวกนี้ขึ้นได้นะครับโดยปกติฟ้าก็จะถ่ายน้ำตู้ปลาก็ประมาณอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือโดยปกติเนาะนะครับอ่ะโดยรวม eheim ก็เป็นประมาณนี้ถ้าถามว่าฟ้าชอบ eheim ไหมก็ชอบนะครับ work เลยนะครับแต่ถ้าถามว่าคุ้มกับค่าเงินหรือเปล่า คือฟ้าว่าตอนนี้เออมันก็มีเครื่องกรองหลายๆตัวที่ได้ปั๊มที่แรงกว่าแล้วก็ความจุที่พอๆกับ eheim อะ มาถึงโซโบนะครับอ่ะเมื่อยมือนะครับขอเปลี่ยนมือนิดนึงก็โซโบเนี่ยมันมีตัวการลักน้ำให้เลยหรือว่าปั๊มสมัยเนี้ยมันมีพวกการลักน้ำให้เลยทำให้เวลาเราถอดรางทุกอย่างเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับมันไม่ต้องแบบมาเป่ามาดูดมาอะไรให้น้ำมันเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ทำได้ง่ายเลยแต่ว่าจุดที่มันติดของตัว แปดห้าศูนย์ เนี่ยคือตัวถังกรองเนี่ยมันเล็กพอตัวถังกรองมันเล็กแล้วไปเจอพวกสิ่งมีชีวิตเยอะๆหรือว่าเอ่อตู้คนไหนที่แบบอาจจะใหญ่กว่านี้คือฟาสว่ามันกรองได้ไม่ค่อยเต็มประสิทธิภาพอะถ้าจะเล่นโซโบฟาสว่า ไปมองหาโซโบตัวที่แบบมันมี ตัวถังกรองเนี่ยนะครับที่มันขนาดใหญ่หน่อยจุได้เยอะหน่อยเนี่ยจะดีกว่าหรือว่าข้ามไปเล่นกรองรุ่นอื่นเลยฟาสว่าก็เพิ่มเงินอีกนิดนึงอ่ะก็น่าจะดีกว่านะครับลืมบอกไปเนาะว่าในโซโบของฟาสนะครับก็จะมีใส่ไบโอซิมอยู่หนึ่งถุงเหมือนกันแล้วก็ media ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะเป็นเอ่อ Neo Media นะครับ pure ทั้งหมดเลยนะครับฟ้าใส่ Neo ไปหนึ่งลิตรนะครับแล้วก็จะมี Crazy Stone นะครับเป็นเม็ดกลมนะครับเป็นเม็ด bead อีกหนึ่งลิตรนะครับเพราะฉะนั้นตัวโซโบเนี้ยมันใส่ได้แค่สองลิตรเท่านั้นเองพอไปเจอสิ่งมีชีวิตเยอะๆแบบขี้ปลาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฟาสว่ามันก็ทำให้แบบกรองได้ไม่ค่อยเต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมๆเนาะถ้าถามว่าฟ้าชอบเอ่อถ้าพูดถึงตู้ยี่สิบสี่นิ้วเป็นหลักละกันนะครับฟ้าชอบความแรงของน้ำประมาณโซโบก็คือ ประมาณสักแปดร้อยห้าสิบลิตรต่อชั่วโมงเนี่ยฟ้าว่ากำลังสวยเลยนะครับเพราะว่าพอมันต่ำกว่านี้ฟ้ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าถามว่ามันเพียงพอไหมมันก็เพียงพอนะครับแต่ถ้าเลือกได้เนี่ยฟ้าอยากได้ประมาณแปดร้อยห้าสิบลิตรมากกว่านะครับส่วนเรื่องถังกรองนะครับฟ้าก็อยากได้ประมาณสักสี่ลิตรแบบ eheim แบบนี้กำลังดีเพราะฉะนั้นถ้าถามว่า eheim กับโซโบฟ้าชอบอะไรด้านไหนฟ้าชอบความแรงของน้ำจากโซโบแต่ฟ้าชอบการกรองระบบที่เรียบง่ายนะครับแล้วก็ความจุถังเนี่ยของทาง eheim นะครับเอ่อการมา compare แบบนี้มันไม่ได้ ไม่ได้วัดเรื่องของคุณภาพของ media ด้วยนะครับบางทีแบบ มันอาจจะเป็นเพราะว่า คุณภาพของ media ที่อยู่ใน eheim มันอาจจะดีด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าฟาสก็ไม่เคยเอา media แบบยี่ห้อเดียวกันมาใส่แล้วมาเทียบกันอะไรประมาณนี้นะครับก็คืออันนี้ก็เป็นความรู้สึกคร่าวๆละกันนะครับก็เอาเป็นว่าฟาสก็ฝากไว้ประมาณนี้ละกันนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปประมาณนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับฟาสด้วยนะครับแล้วก็เออถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำรีวิวนะครับหรือว่าอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะครับถ้าฟาสพอมีพอมีประสบการณ์หรือว่าพอมีข้อมูลนะครับก็เดี๋ยวฟาสก็จะทำคลิปมาแชร์ให้กับเพื่อนๆฟังอีกครั้งละกันนะครับสำหรับวันนี้ฟาสต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ